ทรงพระเจริญ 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 ทรงพระเจริญ
ตามรอยท่านพ่อสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ เมื่อครั้งพระองค์เสด็จ ไปถวายผ้าพระกฐินที่องค์พระปฐมเจดีย์วัด พระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐม ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน